สี่คนเว้ากัน
สี่คนเว้ากัน
ต่างคนบักซีอ้ายนี่เป็นเพี้ยนฮักเพี้ยนใคร่กันเลย
ครับ
แต่ว่าต่างคนก็ไปต่างมีฐานะคนเป็นอยู่เอาเมียมีลูกเมียหมดทุกคน
โอ้
เมื่อนั้นเพิ่นเลยมาสังสรรค์กันในวันปีใหม่ โอ้ยอ้ายแรกขึ้นเว้าเขาเลย
เอากันเลย
โอ้ยกูนี่โอ้ยเมียกู แม่พระเอ้ย
โอ้เพิ่นอ้างเมียกันอ่ะ
แม่กูนี่เป็นแม่พระโอ้อันโอ้ป้าโต แม่พระเมียมึงดีแต่ขาดเมียมึงกันรักษาพอดีเงอาหารการกินดีติ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพพ่อซุปเปอร์ยาวมาแล้วเด้อครอบลูก
ครับผมบ่าวโจศักดิ์ใจดีคนสูงขาวเหย้าใหญ่ไว้มั่นสูงชะลูดตูดบานหัวล้านและเซ็กซี่ <laughs> คำนี้บ่เว้าบ่ได้เด้พอ
จะบอกหัวล้านไหม หัว10 แสน
หัว10 แสน <laughs> พ่อพี่พ่อน้องครับมื้อนี้ในรายการมุมเมาม่วน
มุมเมามัว นั่น
ทางช่องซุปเปอร์ยาวบ่าวโจศักดิ์ ชาแนล ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็กดติดตามมานำครับผมพี่น้อง <laughs> พ้อกันอีกแล้วพ้อกันอีกแล้วยังเกาะ
ลมว่อยๆกันแล้วจะเข้ามา ลมหนาว
ลมหนาว
หายไปแล้ว
กำลังสิอวย
อวย มันฮ้อนเข้ามาแล้ว
ฤดูกาล บัดนี้มันสิเข้าสู่หน้าร้อนติพ่อบัดนี้
สู้หน้าฮ้อนเข้ามา
โอ้
เดือนกุมภานี่เดือนแช่เนี่ยสิเข้ามา
เดือนแฉจังได
กุมภาแปลว่าแช่เนาะ
โอ้โห โอ้กุมภานี่แปลว่าแฉ
เอาแล้วเรียกกุมภากุมภาเอ้ยกุมภาเนี่ยว่าคำบ่ลำ
โอ้โอ้แม่นตัวละเนาะโอ้นี่แหล้วพี่น้อง
กุมภาเอ้ยกุมภาต้องคำเพลงดีต้องคำเพลงดีลำนี่เนาะ กุมภาเอ้ยกุมภา
ความหมายคือกุมภาคือแปลว่าแฉ
ไว้แช่
นั่นพี่น้องเกิดไม่ใช่รุ่นจังไดโจศักดิ์ก็ยังบ่ฮู้จักเลย
กุมภาแค่ในซ้อมอยู่ในน้ำที่มีสูงบ้างแห้งบ้างเดือนเนี่ย
แค่เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ระบายคือกันมันแล้วกุมภาอาจจะมีหนาวบ้างร้อนบ้าง
อ๋อเป็นจังซั่น
เข้าใจ มันเป็นกลางคือว่าแค่เนี่ยขึ้นบกก็ได้ลงน้ำก็ได้ก็เรียกว่าเดือนกุมภา
ครับ กุมภาก็เลยอยู่ระหว่างหนาวแน่ร้อนแน่สลับกัน
นั่นแหละ
โอ้แม่นมื้อวานนี่ร้อนเด้
นั่นแหละ
มามื้อเช้านี่เป็นสีหนาวๆ
นั่นแหละกุมภาคือมันลงน้ำก็ได้แค่นั้นกุมภาแปลว่าแค่เด้
โอ้ โอ้
ลงน้ำก็ได้ขึ้นบกก็ได้เด้ เรียกกุมภา
โอ้นั่นตัวละพี่น้องจังซั่นแล้วคันบ่ฟังรายการมุมเมาม่วนบ่ฮู้จักเด้เนี่ยเนาะ
คัน เดือนสี่เนี่ยเป็นมีนา
โอ้ เดือน4เป็นเดือนมีนา
มีนา
มีนานี่ความหมายของพ่อ
มีนาเนี่ยคันพูดว่าท่านมีนาก็ไปหาสาวสมัยก่อน
ไปซาวซะเกิน
สาว โบราณเขาจะบอกว่าฮอดเดือนมีนาไม่เป็นเดือนแล้งไปหาขุดหัวต่อจับปลาจับเมี่ยงถางปลา เฮ็ดหน้า
โอ
ต้องมีนาในเดือนนี้
้
ถ้าเกินนี้ไปฝนตกมาคุณจะทำอะไรไม่ได้เลย
โอ้มันจะเศร้าไม่ได้
มันจะสาวไม่ได้เลยนะ
โอ้ เพิ่นก็เลยตั้งว่าเป็นเดือนมีนา
เดือน
แล้วก็ต้องไปซาวนาใน
คันบ่จูดป่าจูดเมี่ยงยามนี่มึงสิไปจูดยามใด
เออ
คันคร้านเซายังไม่เป็นลูกเขยกู
ผู้เฒ่าโบราณว่า
เลยว่าเดือนมีนา
โอ้ย <laughs> บ่เคยได้ยินจักเทื่อเด้พ่อนี่ ครั้งแรกเลยเนี่ย
นั่นล่ะเนี่ย
คือจังซั่นเนาะ
ที่มาเนาะ
โอ้ เป็นที่มาของเดือนมีนา กุมภา โอ้
แต่ว่าเมษาจักว่า
เมษาก็บ่ฮู้จักแล้ว ฮู้จักแต่ว่า
เมษานี่มันแห้งแล้วน้ำ
หน้าฮ้อนแล้ว เมษานี่คือแห้งแล้ว
แห้งแล้ว น้ำขอด วังขอดห้วยแล้ว มันฮ้อนแล้ว
ครับ
บักเมเลยไปสาปลานะ
โอ้ย ขออนุญาตหัว เดือนเมษาเนี่ย ที่มาของมัน
บักเมได้ บักเมบ่มีเวียก ได้โซ่กับผู้ไปหาสาปลาอย่างเดียว เพราะว่ามันน้ำแห้งเนี่ย เรียกว่าบักเมษามาเท่าซุมื้อนี่
ก็เลยเดือนเมษา มาเท่าซุมื้อนี่
เท่าซุมื้อนี่ แล้วบักเมไปสาปลานี่แหละ
บักเมอยู่ไสซุมื้อนี่
ตายหมดแล้ว โอ้ ต้องมาศึกษากับพ่อซุปเปอร์ยาวเด้ เรื่องหมู่นี้ เรื่องที่มาของเดือนของปีนี่
ที่มาของเดือน
เออ มา บ่คัน
ผู้ใดบ่ฮู้จักมาศึกษา
มาศึกษากับพ่อยาวโลด
พ่อยาว
เว้าให้ฟังหมดที่มาของเดือนนี้
ชี้แจงแถลงการณ์ได้หมด
ได้หมด
เป็นมาจังใด
เป็นมาจังใด
บ่มีผิดเพี้ยน
บ่มีผิดเพี้ยน เขื่อนก็แห้ง ห้วยหนองคลองบึงแห้งหมด เรียนนะพ่อเจาะนี่แม่ บักเมไปสาปลาอยู่ซั่นนั่น เรียกว่าเมษาเท่าซุมื้อนี่
โอ้
เออ
เอามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วพ่อ
อีหยัง
โอ้ อาจารย์แม่เกิน
โอ้ สวัสดีครับ
มา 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 เข้ามาเลย เข้ามาเลย
โอ้
เข้ามาเลย โอ้
ลง
เข้ามา เข้ามา เข้ามา
พี่ลา พี่ลา พี่ลา
พี่ลา พี่ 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 เลย
สาด สาด สาด
โอ้ มาจะได้จังบ่บอกบ่กล่าว จังบ่เล่าบ่ขาน คือบ่โทรศัพท์มาก่อนบัดนี้
ก็บ่เลย
อย่ามาอีกพ่อเจ้า
โอ้
นะ บ่รับแล้ว คาปากอยู่ไหม
โทรศัพท์เพ โทรศัพท์เพ
โอ้ย เพิ่นได้ของฝากของต้อน โอ้ อันนี้เขาเอิ้นข้าวหยังพ่อนี่
เขาไหน
เนี่ย
เออ
ข้าวหยัง ข้าวหยัง
โอ้ ข้าวเหนียวนี่
บ่แม่น คันบ่ว่าข้าวเหนียวสิว่าข้าวหยัง
เออ ข้าวกิน
สวัสดี สวัสดี
เอาแล้ว
มาแล้ว อาจารย์ได้ขึ้นเหอมาแล้ว โอ้ย ว่าเป็นสิสนุกเว้า บ่มีผู้มาญาติเว้า สองคนพ่อกับลูกไป ลอยมาจังได๋เอา
ไปฮอดบ้านนู่นน่ะ ตลาดโพธิ์ศรีพุ่นน่ะ
ไปยาว
กลับขึ้นมาบวกเข้าบ้านอีก ไปเจอวัดป่า กลับขึ้นมาอีก
เออ โอ้ เพิ่นได้แนวกินมาฝาก เอามีหยังแหน่พ่อ เอาเว้าเรื่องเมนู อธิบายเมนู อันนี้คือเมนูหยังเนี่ย
โอ้ โอ้
แห้ง
เอาต้มแลง
เออ คันบ่ว่าต้มสิว่าหยัง
หลอกลวง หลอกลวงกรอบ นี่ว่าต้มแห้ง
อันนี้ได้ไหมยังเนี่ยไม่ได้
ไอ้นี่ ซ้ำต้ม
ส้มตำ ส้มตำ
สุลกรรมซ้ำต้มเราต้มเราพอเป็นลมเราครับ
เอ้ยบุ้ยมีหอดอาหารสิงโตนี่ยังพอ
อันนี้ อ่ำ
บ่แม่น
ที่ตัวนี่ ซอยอ่ะ ซอยขางหรือเปล่าเนี่ย
มาแม่นอันนี้ย่างซ่า
โอ้ย่างซ่าโอ้ย่างซ่า
ก้อยก้อย โอ้ยอาหารเมนูแม่
ว่าให้ว่าบ่ว่า อันนี้อะไรเนี่ย เนี่ย
อันนี้แจ่วเพียแจ่วเพีย
เจ้าเพียไหมเจียวศัตรูพืช
แจ่วศัตรูพืช แจ่วศัตรูพืชพี่น้อง
เพียเนี่ย
โอ้ยแจ่วศัตรูพืชโอ้คือได้คักแท้อุ้ยโอ้ได้คักเลยเนี่ย
เพียดิ
แจ่วศัตรูพืช
เป็นหำยากบ่ไก่บ่ เพีย
ผมมาหอดหัน
มาหอด
ผมเลยไปพูดบ้านตาโพสีแบบวัดโพสีบ้านหมองวาเวอร์
โอ้ยเป็นยังไง
ถามก็จะกลับขึ้นมา ถ้าบ้านหันไหนหอดสี่แยกเขาว่าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปอีกสิเขาบ้านว่าเขาบ้านพวกกันมาอีก
ปานบ่เคยมาเนาะอาจารย์ก็ได้
มาที่นั่นผมหลง
บ่มี EPS ติ
บ่ได้ปักไว้เลย
โอ้
ปักไว้เขาก่อนมันลืมครับมันลืม
โอ้ เอาพี่น้องถือว่าคลิปนี้ก็ถือว่าครบทีมเด้
ครบสามแล้วครบสาม
ขาดแอคโคเดียน
แอคโคเดียน
บ่ทันฟาวมากก็ได้
โทรหาไปเนี่ย
บ่ทันโทรหาแล้วเพิ่นว่าเพิ่นยากเนาะเพิ่นจังบ่มีผู้ญาติเฮาเว้าตั้งแต่อาจารย์ไม่ขึ้นมากก็สิมาญาติเฮาเว้าเด้ความ
สิได้เว้าหลายซั่นบ่
เฮาสิได้เว้าหลายบ่สองคนบัดนี้
มีปากก็เว้าตัว
ตั้งพุ่นฮ้อนบ่นะพุ่น
ก็ฮ้อนอยู่มีปากก็เว้าตัว
เว้าตัว
บ่เว้าคนปาก
เอานะครับผมพี่น้องมื้อนี้เอามื้อนี้ถือว่าเต็มทีม
เต็มทีมแล้ว
เอาขอมุมเม้าม่วนจากหนึ่งเรื่องพอ
สิเว้าเรื่องอันสี่คนเว้ากัน
สี่คนเว้ากัน
ต่างคนบักสี่อ้ายนี่เป็นเพื่อนฮักเพื่อนใคร่กันเลย
ครับ
แต่ว่าต่างคนก็ไปต่างมีฐานะความเป็นอยู่ เอาเมียมีลูกเมียหมดทุกคน
อ๋อ
มื้อนั้นเพิ่นเลยมาสังสรรค์กันในวันปีใหม่ โอ้ย อ้ายแรกขึ้นเว้าเขาเลย
เอาขึ้นเลย
โอ้ย กูนี่ โอ้ย เมียกูนี่ แม่พระเอ้ย
โอ้ เพิ่นอ้างเมียกันน่ะ
กูนี่เป็นแม่พระ โอ้ อัน โอ้ ปาโต แม่พระ เมียมึงดีแต่ฮะ เมียมึงกันรักษาผัวดี อาหารการกินดีติ มันไม่ได้ซั่น ลูกเพิ่นบวชเมื่อวานนี่
ได้เมียแม่พระ
โอ้ย ว่าแม่นแนวใด
มันจังซั่น ลูกเพิ่นบวชเมื่อวานนี่ บักสองบาทบักสองเฮ้ยภาษาแม่พระจังซี่ เมียกูคนเป็นแม่พญาพุ่น
โอ้ไอเนี่ย
มันไปล่ำพะนะ เมียกูเป็นแม่พญาพุ่นมันไปล่ำพะนะ
แต่เมียแม่พญา
มันจะมาแนวไหน
บักสามวันนี่ยี่สนิทก็มาคุย
เออ
เมียกูเป็นแม่ตั้งแง่พุ่นพะนะ
เนี่ยเป็นไดวะดิ
คนออกลูกเป็นเมียกูปีห้องหมด
เออ
เมียกูเป็นแม่ตั้งแง่พะนะ
เนี่ย
บักซีโอ้ยสูจะคุยหลายสามคน
เออ
คันเมียกูเป็นแม่เลี้ยงบ้านกูยังบ่ปากพะนะ
เป็นได
เมียกูเป็นแม่เลี้ยงบ้านกูยังบ่ปากพะนะ งานใดศพใดเมียกูเห็นได้กินคนกินเบิดเมียกูเลยเป็นแม่เลี้ยงบ้านพะนะ
ภูมิใจ
ภูมิใจ
ว้าน้ำตาเล็ดแล้วน้ำตาเล็ดแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านเลยกลายมาผู้ใหญ่บ้านกลายมา
ผู้ใหญ่บ้านไก่บ้าน
เจ้าบอกแล้วห้ากูสิออกพะนะ
ไม่รู้กี่คุย
ผู้ใหญ่บ้านกลายมาเจ้าบอกสู้ห้ากูสิออกพะนะไปแองเสียงเลย
เอาเมียผู้ใหญ่ไปทำไมเมียผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านพ่อปลาคุย
ว้า
เออเจ้าบอกแล้ว ห้ากูสิออกพะนะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านจักเจผู้นี้แล้ว
กินบ่แห้งแล้วมึงเนี่ย
คันกินเราคุยรถอย่างนี้พวกเนี่ย
โอ้
โอ้
เอาพี่น้อง ผู้ใดมีเมียเป็น ผู้ใดมีเมียเป็นหยัง คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าซุปเปอร์ยาว
ว่าแม่แต่เมียเนี่ยนะมันได้ไปอวดเขาแม่แต่เมีย
อ้างเมียกันอ้างเมียกัน เอาเราก็เป็นตะอวดดิ ผู้ใดก็ต้องอาศัยเมียเราเนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือแพ้บักที่ซี
บักยัง
บักแม่เลี้ยงบ้าน
เมียกูเป็นแม่นางบ้านคือบ่ปากพะนะ งานเนี่ยมันมีเมียกูตัวเฮ็ดให้กินคนกินพะนะ
ให้มันชนะเลิศไปเลย
เอ
ใส่สุมือซีไอนะ
อ ตายหมดแล้ว บอกไหมคือไหม
บอกกันเลย
จะเป็นบ้าบ่ตัวนี้
โอ้ทองแข็งแล้วทองแข็งแล้ว โอ้ตะเกียบกิน
โอ้
โอ้
เบ้าเรื่องนี้ คิดฮอดพระเจ้าตา พระเจ้าตา
ตาจังสิ
พระเจ้าตาแต่
ตาข้างเงาอ่ะ
ข้างเงา มุมเมามวนมาเถินเพิ่นว่า
โอ้
มาแล้วเด้อพระเจ้าตา มุมเมามวนมาแล้วเอาฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ครับผมพี่น้องเอาสมควรพอเดี๋ยวยางซามันสิเปลี่ยนสี
ทุกท่านขอให้มีอายุวันนะสุขะพละความเจ็บอย่าได้ความพยามีเด้อเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนสุขุมสุขคนเด้อมื้อนี้พ่อซุปเปอร์ยาว
ผมบ่าวโจศักดิ์ใจดี
มาเถิบครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ